สวัสดีนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะชั่วโมงนี้ก็จะ นำมาสอนนะคะในส่วนของการนำ วิธีการวาดภาพ ทัศนียภาพด้วยจุดรวมสายตาหนึ่งจุด นะคะไปใช้จริงๆไปใช้ในการวาดภาพจริงๆว่า เราจะนำไปใช้อย่างไรนะคะวันนี้ครูจะมาสอน วาดภาพวิวนะคะวาดภาพวิวหรือภาพทัศนียภาพโดยใช้จุดรวมสายตาหนึ่งจุดนะคะก็จะใช้พื้นฐานจากการวาด กล่องที่นักเรียน เคยวาดไปนะคะแต่วันนี้เราจะมาวาดภาพวิวกันนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองดูขั้นตอนของครูนะคะเราก็ลองทำตามหรือจะหาภาพของตัวเองมาวาดก็ได้นะคะไป search หาภาพในอินเทอร์เน็ตมาเป็นต้นแบบเองก็ได้นะคะหรือใครจะวาดตามครูก็ได้ถ้า ดูไม่ทันก็สามารถ ย้อนกลับไปดูใหม่นะคะ นี่ก็เป็นข้อดีของการอัดคลิปเนาะ เรียนจากคลิปวิดีโออุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็จะมีกระดาษขนาด เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะคะ มีดินสอนะคะมียางลบนะคะหรือถ้าใครไม่มั่นใจว่าจะลากเส้นตรงไหมนักเรียนนักเรียนก็สามารถใช้ไม้บรรทัดมาทาบได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้ครูจะวาดในเชิงของในแนวของการสเก็ตนะคะก็จะ วาดคร่าวๆแต่ว่าให้เห็นองค์ประกอบให้นักเรียนเห็นองค์ประกอบได้ชัดเจนนะคะ ก่อนอื่นนะคะแนะนำเทคนิคในการวาดภาพทุกครั้งเนี่ยนะคะนักเรียน วาดภาพทัศนียภาพเนี่ย โดยส่วนตัวของครูเนี่ยครูก็จะเริ่มจากการลากเส้นระดับสายตาก่อน นะเส้นระดับสายตาก็คือการลากเส้นนะแบ่ง นะท้องฟ้ากับพื้นดินหรือท้องฟ้ากับพื้นน้ำ นะ วันนี้ครูจะลากเส้นนะระดับสายตาให้อยู่ ไม่อยู่ตรงกลางละวันนี้ครูจะไม่ลากอยู่ตรงกลางละนักเรียนสามารถใช้ไม้บรรทัดก็ได้หรือจะค่อยๆลากก็ได้นะคะลากเบาๆก่อน ลากเบาๆก่อนนะคะลากเป็นแนวเบาๆ อ่าเส้นระดับสายตาเนี้ยนะหรือเส้น เอช แอล เนี้ยนะคะจะต้องตรงนะนักเรียนจะต้องตรงนะคะอ่ะเดี๋ยวครูเขียนโน้ตไว้นิดนึงเส้นระดับสายตาเดี๋ยวนักเรียนบางคนไม่ทราบ เส้นระดับสายตาเนี้ย <coughs> ครูจะลากเบาๆไว้ก่อนนักเรียนนะคะอันนี้เป็นท้องฟ้าอ่าครูคิดไว้แล้วว่าจะวาดรูปอะไรอันนี้เป็นท้องฟ้านะคะอันนี้เป็น พื้นดินนะคะครูแบ่งแต่ครูจะไม่แบ่งห้าสิบ ห้าสิบก็คือไม่แบ่งครึ่งตรงกลางครูจะแบ่งประมาณ เจ็ดสิบ นะคะพื้นที่พื้นดินเจ็ดสิบ อ่าพื้นดิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพื้นดิน อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระดาษทั้งหมดนะคะ อ่าแล้วก็ท้องฟ้า ท้องฟ้าครูจะให้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการวาดภาพเนี่ยนักเรียนนะคะส่วนใหญ่เขาจะแบ่งพื้นที่เป็น เจ็ดสิบ สามสิบ หรือ แปดสิบ ยี่สิบ ก็ได้นะคะจะไม่ค่อยแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ นี่ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมนะ อ่ะต่อไป ครูสอนให้พวกเรากำหนดจุดรวมสายตาอ่าในที่นี้ในภาพนี้จุดรวมสายตาของคุณครูจะอยู่ประมาณนี้อ่าคุณครูโน้ตไว้ก่อนจะอยู่ประมาณนี้ นะคะ นี้ตรงนี้เป็นเส้นระดับสายตา นะคะเป็นเส้นระดับสายตาเดี๋ยวครูลากก่อนปึ๊บ มองไม่เห็นอ่าเส้นระดับสายตาของคุณครูอยู่ตรงนี้ นะ ชัดแล้วนะคะ ฉากหลังนะคะด้านหลังที่เป็นทิวทัศน์ระยะไกลนะคะครูจะวาดเป็นภูเขาระยะไกลๆนะคะเพราะฉะนั้นสีก็จะจางๆหน่อยเส้นก็จะจางๆหน่อยนักเรียน นะคะ จะไม่วาดชัดเพราะว่ามันอยู่ไกลนะเนี่ยมันอยู่ไกลนะคะ อ่ะมันอยู่ไกลก็จะวาด จางๆหน่อยนะอาจจะแรงเงาก็ได้นะคะแรงเงาหน่อย นะแรงเงา จางๆสีจางๆนะคะ ไม่ต้องไปลงเข้มนะ เพราะอยู่ระยะไกลอ่าหลักการวาดภาพทัศนียภาพข้อหนึ่งเขาบอกว่าวัตถุที่อยู่ไกลจะมีสีบางๆจางๆเนื่องจากว่ามันถูก สี มันมีฝุ่นมีบรรยากาศนักเรียนบังอยู่มองเห็นระยะไกลๆนะ พอ ฝุ่นมันบังนะมีเศษละอองมีแสงมีอะไรเข้ามาตกกระทบบนวัตถุที่มันอยู่ไกลเนี่ยมันก็เลยทำให้สีจางลงอ่ะเราก็ลงเงาจางๆแบบนี้นะคะตรงนี้มันจุดรวมสายตาที่ครูกำหนดไว้นะเดี๋ยวเราจะมองต้นไม้อ่าครูจะวาดต้นไม้ต้นไม้จากแนวระยะ ไกลมาจนถึงใกล้โดย เราจะวาดภาพต้นไม้ที่อยู่ระยะไกลๆมาใกล้นักเรียน เส้นที่สำคัญอีกเส้นหนึ่งที่เราจะใช้กันก็คือเส้นนำสายตา อ่าครูจะวาดเส้นนำสายตามาก่อนลากเบาๆนะคะนักเรียนอันนี้เป็นภาพจริงนะนักเรียนอาจจะใช้ไม้บรรทัดทาบก็ได้แต่ในที่นี้ครูจะใช้มือลากเลยลากเบาๆเป็นแนวเป็นแนวเป็นแนวเส้นเส้นนำสายตาจะเป็นแนว นะคะ อ่าอันนี้เป็นแนวของโคนต้นไม้อ่า ด้านบนจะเป็นแนวของเรือนยอดอ่ายอดต้นไม้จะมาแบบนี้จากจุดรวมสายตานะคะนักเรียนเห็นไหมครูลากจากจุดรวมสายตาออกมา อ่าเหมือนที่เราวาดกล่องกันค่ะเหมือนที่เราวาดกล่อง นะคะก็ลากเส้นเบาๆนะคะลากเส้นเบาๆ เสร็จแล้วนะคะ ในที่นี้นะคะในที่นี้เราก็จะกำหนดแนวของต้นไม้ไว้แล้วนะคะเราก็จะวาดต้นไม้ปุ๊บ ต้นไม้อ่ะต้นไม้สมมติต้นไม้นี้ ต้นไม้ครูจะวาดแบบนี้ อ่าอันนี้ต้นที่อยู่ไกลนะคะ แล้วก็มาต้นที่อยู่ใกล้นะคะ ร่างคร่าวๆก่อนนะ ร่างเบาๆก่อนนะคะ รูปทรงของต้นไม้เนี่ยเรียนค่อนข้างจะหลากหลายนะ รูปทรงของต้นไม้มันจะหลากหลายแล้วแต่ว่านักเรียนจะวาดแบบไหนนะคะอ่าเดี๋ยวครูขยับนิดนึง นิดนึง ในที่นี้ครูขอวาดต้นไม้แบบนี้ก็แล้วกันเนาะ ดูเหมือนต้นสนแหละต้นสนนะคะครูขอวาดต้นสนแล้วกัน อืมต้นที่สองต้นที่สามก็จะเล็กลง นะต้นไม้สามต้น นะร่างคร่าวๆก่อนนะเรียนเนี่ยมีเส้นนำสายตาสองเส้นนะคะเป็นเส้นโคนต้นกับเส้นเรือนยอดนะคะเสร็จแล้วเราก็วาดต้นไม้นะคะ ถ้าลงเส้นให้ชัดหน่อยก็จะเป็นแบบนี้ อ่า นี่อันนี้นะคะ
ครูวันบอก ใจใช้ชอช้างสระอายอยักษ์
เราก็จะเห็นต้นไม้สามต้นนะคะที่มีขนาดแตกต่างกันอันนี้คุณครูไม่ได้กำหนดขนาดเองนะครูใช้เส้น นำสายตาในการกำหนดขนาดของต้นไม้ทั้งสามต้นนี้นะคะทีนี้ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ก็คือต้นหน้าก็จะมีขนาดใหญ่ที่สุด นะคะอ่า รองลงมาต้นที่สองก็จะมีขนาดเล็กลงนะคะและต้นที่สามนะคะก็จะมีขนาดเล็กที่สุดนะคะ ทั้งหมดทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นการกำหนดเองแต่กำหนดโดยเส้นนำสายตานะคะเห็นไหมคะเราเห็นแล้วว่าวัตถุอยู่ใกล้นะคะ มีขนาดใหญ่อยู่ไกลมีขนาดเล็กอ่ะดูละดูมันลึกลงไปละนะคะอ่ะต่อไปองค์ประกอบต่อไปครูจะวาด เสาไฟฟ้าอ่าเสาไฟฟ้านะคะจะวาดเสาไฟฟ้าก็กำหนดเส้นนำสายตาของโคนเสาก่อน อ่าเส้นนำสายตาของโคนเสานะคะแล้วก็เส้น นำสายตาของ ปลายต้นเสานะคะแบบนี้ นะคะเห็นไหมอ่านะคะแบบนี้ อันนี้เป็นเส้นนำสายตาของ ปลายต้นเสาเสาไฟฟ้านะ นี่โคนเสาจะอยู่แนวนี้ นะก็ลากออกมานะคะ นี่เสาไฟต้นแรกนะคะเสาไฟต้นแรกต้นใหญ่ที่สุดนะคะ นี่ ถ้านักเรียนสามารถฝึกลากเส้นตรงได้ นักเรียนก็ลากได้เลยนะคะ ใครที่ฝึก ลากเส้นตรงได้โดยไม่ใช้ไม้บรรทัดนะคะ สามารถฝึกลากได้เลยนะคะ ค่อยๆลากนักเรียนค่อยๆลาก อ่า นี้เราไปดู ลักษณะของเสาไฟก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ด้านบนก็จะมีตัวสำหรับยึดสายไฟนะคะ ก็จะมี นี้อ่า ลงรายละเอียดนิดนึง เพราะเป็นเสาไฟต้นแรกนะคะ เสาไฟต้นแรกก็จะอยู่ใกล้เราที่สุดนะคะ งั้นความชัดเจนก็จะมี อ่า ต้นแรกนะ ขนาดสูงที่สุดแล้วก็ ชัดเจนที่สุดนะคะ อ่า เสาไฟต้นที่สองค่ะ ระยะห่างออกไปนะคะ ระยะห่างออกไป ล่างเบาๆก่อน ต้นเล็กลงนิดนึงนะคะ ลักษณะเหมือนเดิมแต่ขนาดเล็กลง นะลักษณะเหมือนเดิมแต่ขนาดเล็กลงนะ นะ ต่อไปต้นที่สามเล็กลงไปอีกนะคะ เล็กลงไปอีก เล็กลงไปอีก นะต้นที่สาม ก็อยู่ไกลออกไปก็จะมีขนาดเล็กลงนะคะ ต่อไปสายไฟค่ะนักเรียน <coughs> เพิ่มต้นที่สี่ให้อีกต้นหนึ่งอ่ะนะคะ นี้ สายไฟก็จะลากโยงจากเสาต้นที่หนึ่งไปต้นที่สองนะคะ อ่าเสาต้นที่สองไปยังต้นที่สามค่ะนักเรียน สายไฟมาแล้ว สายไฟก็จะหย่อนๆหน่อยนักเรียนนะคะ จะได้ดูสมจริง อ่ะหมุดตัวที่หนึ่งไปยังหมุดตัวที่หนึ่งเช่นกันนะ อ่า นะคะและ เสาไฟต้นสุดท้ายเรามองไม่เห็นแต่เราต้องเห็นสายไฟนะคะแต่เราต้องเห็นสายไฟก็จะมาแบบนี้ นะคะก็จะเป็นแนวของเสาไฟนะคะแนวของเสาไฟ ต่อไปเป็นแนวของถนนบ้างนักเรียนก็จะมีถนนจากจุดรวมสายตาจุดเดิมนะ ก็จะลากเป็นแนวถนนนะเอาถนนตรงๆแล้วกันง่ายดีเนาะ อ่าถนนมาจากภูเขาถนนตรงๆมา ถนนนะมีแนวถนนนะคะ ถนน ถนนมาแล้วนะคะ ถ้านักเรียนจะใส่เส้นกลางถนนเราก็ต้องลากเส้นนำสายตาเหมือนเดิมนะคะ เส้นนำสายตาออกมา อ่าเนี่ย อ่านะอันนี้ นะ ทีนี้ถ้านักเรียนจะ วาดถนนเนี่ย อาจจะต้องแรงเงานักเรียนนะ ก็ ตรงนี้ เพิ่มการแรงเงาเข้าไปทำให้เห็นภาพที่ ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ครูจะแรงเงาตามแนวนอนนะอันนี้ เดี๋ยวครูจะลงคร่าวๆก่อนนะคะ อ่า แบบนี้เนาะ
สี่เล่ามาเรียบร้อย ครูเก่งว่าเติมหัวยัง ตรวจดูก่อนก็ได้ เออมีแต่อันละ
อ่านักเรียน ตรงนี้เส้นถนนมันจะเป็นสีขาว เราสามารถใช้ยางลบลบช่วยได้นะคะ ให้มันขาว วัตถุที่อยู่ใกล้มีสีเข้ม เพราะฉะนั้นถนน ถนนที่เราเห็นเนี่ย ถ้าเป็นถนนลาดยางมันจะเป็นสีดำใช่ไหมคะ เราก็ลงสีให้มันเข้มนิดนึง ใช้วิธีการแรงเงา แล้วก็แรงเงาให้สีมันจางลงนะคะ ค่อยๆลงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบค่ะนักเรียนนะคะ อยากได้ภาพที่มันมีคุณภาพ เราก็ต้องใจเย็นๆนะคะ มีคำกล่าวหนึ่งนักเรียนเขาบอกว่าศิลปะไม่มีทางลัด ยังไงก็ต้องฝึกค่ะนักเรียน ถ้าเราไม่ฝึกอะนะ เราก็ไม่มีทางวาดเก่งอะนักเรียนนะ ยังไงก็ต้องฝึกนะ ยังไงก็ต้องฝึก ใครบอกว่าโหคุณครูขาหนูอยากวาดภาพเก่ง แต่ว่าไม่เคยวาดเลย แต่มีความอยากอย่างเดียวไม่ได้ค่ะนักเรียน เราต้องวาดด้วยนะคะ อยากวาดเราต้องวาดด้วยนะคะ เราจึงจะวาดเก่ง ฝึกทุกวันเลยค่ะนักเรียน อยากวาดเก่งฝึกทุกวัน เช่น สมมุติเราไม่เข้าใจเรื่องการวาดภาพด้วยจุดรวมสายตาหนึ่งจุด เราก็ไปหาภาพมาฝึกวาดทุกวันเลยนักเรียน แล้วสามารถนำมาให้ครูดูหรือว่าให้ครูช่วยดูว่า เอ๊ะ มันต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างเนี่ยได้เลยนะคะ นักเรียนครูยินดี อ่ามาแล้วถนนของเรานะคะก็ลง มันชัดเจนอีกนิดนึงจะได้เห็นเป็นเส้นถนนที่ชัดเจนค่อยๆลากปึ๊บค่อยๆมา อ่าตามแนวของเส้นนำสายตานะคะไม่ได้มั่วนะตามแนวของเส้นนำสายตานะคะ เนี่ย เส้นก็บางลงหน่อย อ่า ลากเบาๆ อ่า เห็นเป็นถนนมาแล้วอ่าเป็นถนนมาแล้วตรงฝั่งขวานักเรียน ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้มันก็จะ โล่งๆไปสักหน่อยเนาะ ก็จะดูโล่งๆไปเพราะฉะนั้นฝั่งนี้เรา เราเติมต้นไม้ไปสักหน่อยดีกว่าอ่าเราเติมต้นไม้ไปสักหน่อยไม่งั้นมันจะดูไม่สมดุลนะคะนักเรียนอ่าเติมต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้ก็จะเป็นจุดเด่นด้วยอ่าดูเป็นจุดเด่นนิดนึงใหญ่ๆหน่อยนะคะเพราะอยู่ใกล้เราที่สุดเลยเห็นไหมคะนักเรียนอันนี้เป็นต้นต้นแรกของฝั่งซ้ายเนาะพอมันต้น ฝั่งขวา ฝั่งขวามันอยู่ใกล้เรามากขึ้น เพราะฉะนั้นต้นก็ต้องใหญ่ต้นก็ต้องใหญ่ขึ้นด้วยนะคะต้นก็ต้องใหญ่ขึ้นด้วย อ่า แนวของต้นไม้อ่า อ่ามาแบบนี้ ต้น ตัวนี้ก็เป็นพื้นนะคะพื้นดินอ่ะนะ อ่ะ ก็ได้แนวต้นไม้อีกได้ต้นไม้อีกหนึ่งต้นนะคะได้ต้นไม้อีกหนึ่งต้นเป็นต้นไม้ที่มีระยะใกล้เราที่สุดนักเรียน ต้นนี้อยู่ใกล้สุดเพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นนี้ถ้าเรามอง นะก็จะ ต้องวาดให้ทับภูเขาเพราะฉะนั้นเราสามารถลงรายละเอียดได้เลยนะคะลงรายละเอียดได้เลย อ่าก็องค์ประกอบก็จะมีเท่านี้นี่คือการ ใช้ หลักการวาดภาพทัศนียภาพด้วยจุดรวมสายตาหนึ่งจุดในการวาดภาพวิว นะนักเรียนก็สามารถใส่องค์ประกอบอื่นไปเช่นนกอ่าวาดนกก็ได้นะคะวาดนกไปอ่านะคะเรียนชอบวาดนกแบบนี้อ่ะนกนะคะ นี้ต้นไม้นะคะต้นไม้ก็สมมุติสมมุติคุณครูให้แสงเข้าทางนี้ นะแสงเข้าทางนี้นักเรียน ต้นกำเนิดแสงอยู่ทางนี้ นะต้นกำเนิดแสงอยู่นี้เพราะฉะนั้นเงาอ่าเราจะวาดให้สมจริงมากขึ้นเราก็ต้องมีเงานะแสงเข้าทางขวาเงาอยู่ทางซ้ายเนาะอ่าเงาอยู่ทางซ้ายนะ เงาอยู่ทางซ้าย แสงเข้าทางขวา เงาอยู่ทางซ้าย อ่า นะ อ่า ก็จะเห็นเงา วันนี้ก็ มีเงาต้นไม้นิดนึงนะคะ ได้ดูสมจริง อ่า นะคะ ต้นไม้ต้นแรกเงามาแล้ว ต้นไม้ต้นที่สองก็ลองแรงเงาไปก่อนนะ แรงเงาบางๆไปก่อน เงาแรงเงาบางๆ ก็จะมีใบที่หลบหลบแสงอยู่ ใบที่ไม่โดนแสงนักเรียนก็จะเห็นเป็นเงา นะคะ เป็นเงา ต้นก็เช่นกัน ต้นก็จะมีเงาอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ เพราะว่าแสงเข้าทางขวา แล้วก็มีเงาที่พื้นดินด้วย เขาเรียกเงาตกทอดนะคะ เงาตกทอด ต่อไปต้นไม้ต้นแรกนะคะ ก็แรงเงาเหมือนเดิม รายละเอียดชัดหน่อย ลงสีเข้มหน่อย เพราะว่าเป็นต้นแรก ครูใช้การแรงเงาด้วยการระบายก่อนนะคะ ด้วยการระบายก่อน พอแรงเงาด้วยการระบายเสร็จแล้วก็เน้น นะคะ เน้น อ่า เน้นลงน้ำหนักให้เข้มขึ้นนะคะ ก็จะเห็นเป็นรูปร่าง เป็นฟอร์มที่ชัดเจน อ่า นะคะ ต้นด้วย ต้นก็ต้องมีเงาด้วยนะคะ ฝั่ง ฝั่งซ้ายนี่ไม่โดนแสงนะคะ ไม่โดนแสง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเงา อ่า ตรงข้ามกับแสงก็จะเป็นเงานะนักเรียน แต่ก็อาจจะมีบางส่วนที่เห็นใบหลบๆ ใบหลบๆ ก็จะเกิดเป็นเงาได้ในฝั่งที่โดนแสงนะคะ ก็จะดูสมจริงมากขึ้น ก็จะมีเงาตกทอดนะของต้นไม้ เงาก็จะใหญ่ตามระยะนะคะ อ่า อันนี้น้อยหน่อย พอมาถึงต้นแรกก็จะใหญ่หน่อยนะคะ ทีนี้นักเรียนคะเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าก็ต้องมีเงาเช่นกันค่ะนักเรียนเพราะว่าวัตถุทุกวัตถุเมื่อถูกแสงมาตกกระทบนะคะ ฝั่งที่ไม่โดนแสงก็จะเกิดเงานะคะก็จะเกิดเงาเห็นไหมคะอ่าเงานะ เงาของเสาไฟฟ้าก็จะมีเช่นกัน แต่มันจะทับกับ เงาของ ต้นไม้นะคะเพราะมันอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ นักเรียนในในในความเป็นจริงอ่ะนักเรียนอาจจะลากเส้นระดับสายตาให้มันจางลงสักนิดนึงได้นะคะเนื่องจากว่าที่ครู วาดให้มันชัดเจนเนี่ยเพราะว่าอยากให้นักเรียนรู้ว่าเส้นระดับสายตาอยู่ตรงไหนนะคะมาดูต้นไม้ต้นแรกเราก็ลงแรงเงาก่อนนะคะแสงเข้าทางขวาเงาอยู่ทางซ้ายนะคะ แสงเข้าทางขวาเงาอยู่ทางซ้าย แสงเข้าทางขวาเงาอยู่ทางซ้าย นี่ในรูปร่างของใบไม้อะค่ะนักเรียนเดิมนักเรียนอาจจะวาดใบไม้เป็นใบเลยแต่ว่า ในที่นี้นะคะครูวาดในลักษณะของการให้น้ำหนัก น้ำหนักก็คือการวาดภาพด้วยการใช้แสงและเงานะคะ แสงเนี่ยก็คือ ฝั่งที่ได้รับแสง การวาดภาพด้วยแสงเงาเนี่ยนักเรียนเขาจะสังเกตว่าแสงเข้าทางไหน นะคะแสงเข้าทางไหนด้านนั้นก็จะสว่าง นะคะส่วนด้านตรงข้ามด้านที่ไม่โดนแสงก็จะเกิดเงานะคะเหมือนเรามองเห็นวัตถุในธรรมชาตินักเรียนคะ ถ้ามีแสงก็สว่างนะคะเราก็ไม่ต้องลงไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะนะแต่ถ้า ฝั่งที่ตรงข้ามกับแสงก็จะเกิดเงาเราก็ต้องลงน้ำหนักให้เขาเนี่ยเหมือนที่ครูกำลังทำอยู่นะคะก็คือการลงน้ำหนักให้ต้นไม้นะคะ ลง คือการลงน้ำหนักให้เห็นเข้มความเข้มความอ่อนเนี่ยนักเรียนมันจะทำให้ดูมีมิติมากขึ้นนะมีมิติมากขึ้นดูไม่แบนนะคะดูไม่แบน ดูไม่แบน ลักษณะนี้คือเป็นฟอร์มของต้นสนค่ะนักเรียนนะคะต้นสนอย่าลืมต้น ต้น ต้นก็ต้องมีเงาด้วยนะคะ ฝั่งตรงข้ามกับแสงก็คือเงา ก็ลงน้ำหนักไปนะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเกิด เงาเช่นกันนะคะ เงาก็จะทอดไปถึงถนนเลยนะคะ นะ ตรงนี้นักเรียนอาจจะ ใส่เป็นพวกต้นหญ้าก็ได้นักเรียนนะคะ ข้างถนนก็จะมีต้นหญ้าได้ระยะใกล้เนาะ พื้นเนี่ยมันอาจจะเรียบเกินไป นักเรียนก็อาจจะใส่เป็น จุดเป็น ต้นหญ้าที่มันขึ้นนะคะ หรือเป็นเศษก้อนหิน เนี่ยนะคะ ดูให้มันไม่เรียบนักเรียนนะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติของพื้นดินเนี่ยมันก็จะมีมีหญ้ามีต้นไม้ขึ้นเล็กๆนะคะ หรืออาจจะมีไม้ปักอยู่อะไรแบบนี้นะคะ เป็นธรรมดานักเรียน มันจะไม่เรียบไปเลย เพราะฉะนั้นการที่เราใส่ องค์ประกอบอื่นๆไปนะ มันก็จะทำให้ดูไม่เรียบนะ ไม่เรียบจนเกินไปดูสมจริงมากขึ้นนะ นะคะ ใส่เพิ่มเติมเข้าไป อาจจะลง ลงน้ำหนักไปสักนิดนึงให้เห็นว่ามันอยู่ใกล้เรานะคะ มันอยู่ใกล้เรามีน้ำหนัก แล้วก็จางลงนะคะ แล้วก็จางลง ภูเขาก็จะลงน้ำหนักให้สักนิดนึงนะคะ แต่ก็อย่าเข้มนะ อย่าเข้มนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าภูเขาอยู่ไกลนะคะ ภูเขาอยู่ไกล นะ มีนกนะคะ มีนก นกเกาะอยู่บนสายไฟไหม อ่า นกเกาะอยู่บนสายไฟก็ได้นะคะ นักเรียน อ่ะ เสร็จแล้วก็ลงชื่อสักนิดนึงนะ ลงชื่อเจ้าของผลงานนะคะ นะ วันนี้วันที่หนึ่งนะ กุมภาพันธ์นะ หกห้าอ่ะเสร็จแล้วสำหรับงานชิ้นนี้นะะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะนักเรียน ก่อนอื่นลากเส้นระดับสายตานะคะในสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านบน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านล่าง นะหลังจากนั้น กำหนดเส้นนำสายตาเพื่อวาดต้นไม้เป็นแนวของต้นไม้นะคะ ต้นที่อยู่ไกลมีขนาดเล็กนะคะอยู่ใกล้มีขนาดใหญ่เรื่อยๆ พอวาดต้นไม้เสร็จนะคะก็มีภูเขาเออขอโทษมี เสาไฟนะคะก็ลากเส้นนำสายตาอีกเช่นเดิมนะเพราะอยู่คนละแนวกับต้นไม้เนาะ หลังจากนั้นก็วาด ถนนนะถนนที่อยู่ใกล้มีขนาดใหญ่อยู่ไกลออกไปก็เล็กลง นะและทีนี้ทางฝั่งขวามือเนี่ยมันโล่งไปนะคะมันดูแล้วมันหนักไปทางซ้ายมือดูไม่สมดุล ครูก็เลยเพิ่มต้นไม้ไปอีกหนึ่งต้นนะเพื่อให้เห็นนะว่าเอ้ยภาพสองภาพมีสมดุลกันแต่ว่า ต้นไม้ต้นสุดท้ายเนี่ยจะขนาดใหญ่หน่อยเพราะว่ามันอยู่ใกล้เราที่สุดค่ะนักเรียนนะดูแล้วก็เหมือนมีความลึกเข้าไป นะเท่านี้เองไม่ยากเลยใครที่ไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอนี้ได้ใหม่นะคะ สำหรับวันนี้การนำเทคนิค การวาดภาพทัศนียภาพด้วยจุดรวมสายตาหนึ่งจุดนะคะไปใช้ในการวาดภาพทัศนียภาพจริงๆครูนำเสนอไว้เป็นการวาดภาพแรงเงานักเรียนสามารถนำไปวาดแล้วส่งงานมาให้ครูดูได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ